เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนท นรินทร์พัฒน์
สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ เมื่อมีเรื่องเด่นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ก็กลับมาเจอกันแบบนี้จัดให้เต็มๆ เป็นประเด็นเดียวในช่วงหัวค่ำนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ต้องคุยนะครับใน EP นี้ว่ากันด้วยเรื่องของเบนจามินปาวานะครับต่อเนื่องไปเลย เพราะว่าข่าวของปาวาเนี่ยค่อนข้างจะแรงนะครับ หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับตัดสินใจกำลังจะปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ต้องมีการหาตัวแทนนะครับ ซึ่งข่าวของปาวาเนี่ยแรงมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาแล้ว เพราะว่าเคอรี่ฮาวซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวระดับสูงสุดสายบาเยิร์นมิวนิกนะครับจากสปอร์ตวันก็มีการรายงานยืนยันเข้ามานะครับว่าตัวนักเตะเนี่ยนะครับ 1. ไม่ต้องการอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกต่อนะครับแล้ว 2 ก็มีการเจรจานะครับระหว่างทีมงานตัวแทนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ตัวแทนของปาวาเรียบร้อย จุดสำคัญนะครับที่ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็คือบ่ายพฤหัสเนี่ยก็คือตัวปาวาเนี่ยอยากย้ายจริงนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยปาวาก็รู้สึกโอเคครับแล้วก็เปิดกว้างเลยครับกับการย้ายไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์นะครับน้องโดโมจากเพจกรอบเขตโทษนะครับซึ่งถ้าหลายท่านตามโดมอยู่แล้วก็พอจะทราบว่าน้องโดมเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของบาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งก็ได้ข้อมูลจากโดมมาพอสมควรหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเสียงของโดมให้ได้ฟังกันแต่ว่าให้สรุปนะครับโดยย่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ได้คุยกับน้องโดมมาเนี่ย จริงๆแล้วนะครับต้องบอกว่าเบนจามินปาวา เขาอาจจะรู้สึกว่าการอยู่ที่เยอรมันณเวลานี้นะครับ มันอาจจะไม่ลงตัวกับตัวเขาจริงๆถามว่าบาเยิร์นเนี่ยอยากจะเก็บ ตัวของปาวาไว้ไหมเนี่ยอันนี้คือ แน่นอนนะครับบาเยิร์นมิวนิกต้องการที่จะเก็บเบนจามินปาวาเอาไว้นะครับคือโดมก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่บาเยิร์นเนี่ยนะครับมา pre-season ที่สิงคโปร์เนี่ยนะครับหรือว่าช่วงต่างๆที่แฟนบาเยิร์นเขาดู ทีมเขาซ้อมเนี่ยนะครับโทมัสทูเคิลซึ่งเป็นกุนซือของบาเยิร์นเนี่ย เขาก็ชัดเจนแล้วครับว่าจัดให้ปาวาซ้อมกับทีมชุดใหญ่คือทีมชุด A เลยนั่นหมายความว่า ทูเคิลเนี่ยวางปาวาเป็นส่วนหนึ่งของทีม นะครับก็แสดงออกชัดเจนนะครับว่าบาเยิร์นไม่อยากจะปล่อยถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามกระแสข่าวล่าสุดตอนแรกเนี่ยบาเยิร์นนะครับมีข่าวเหมือนกันว่าอาจจะได้ตัวคายวอลเกอร์มาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็ ไม่มีดีลนั้นเกิดขึ้นนะครับวอลเกอร์ก็อยู่กับแมนซิตี้ต่อไป มันก็ยิ่งอาจจะทำให้ตรงนี้แหละนะครับบาเยิร์นก็มีความคิดที่ว่าเอาละเราอยากจะเก็บปาวาเอาไว้นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับจุดยืนของตัวนักเตะนะครับก็ชัดว่า จะไม่ต่อสัญญาสัญญาเหลือปีเดียว นะฮะคือซีซั่นนี้ตามที่โดมบอกนะครับจะย้ายหรือเปล่า อันนี้ตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายต้องอยู่ที่เรื่องของการตกลงระหว่าง2สโมสรนะครับแต่ ตัวปาวาเองนะครับ ไม่อยากต่อสัญญา กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับจุดสำคัญที่โดมบอกก็คือโอเค ตัวปาวาเองนะครับก็เป็นชาวฝรั่งเศส แต่ว่ามาอยู่กับเยอรมันอยู่กับการเล่นที่เยอรมันนะครับมานานแล้ว นะครับตั้งแต่อยู่สตุ๊ตการ์ทนะครับแล้วก็ย้ายมาบาเยิร์นมิวนิกนะครับตั้งแต่เมื่อปี 2019 นะครับแล้วก็อาจจะอยากหาความท้าทายใหม่ๆด้วยนะครับนี่คือประเด็นหนึ่ง นะครับ2ก็คืออาจจะเป็นด้วยเรื่องของภาษาด้วยอันนี้ที่โดมเล่าให้ฟังนะครับโดมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาถนัด กับการพูดภาษาบ้านเกิดนะครับมากกว่าแล้วโอเคอาจจะมาอยู่เยอรมัน นะครับระยะยาวมากๆนะครับ ก็เกือบ10ปี แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาแฮปปี้กับการใช้ชีวิตอยู่ในเยอรมัน นะครับมากน้อยแค่ไหนนะฮะ อันเนี้ยมันก็อยู่ที่เรื่องของการปรับตัวเรื่องสภาพจิตใจด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับปาบาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เมื่อประมาณสักปีที่แล้วนะครับว่า ตัวเขาเนี่ยต้องประสบกับภาวะซึมเศร้านะครับตอนที่อยู่ในช่วงวิกฤตโควิดนะครับในช่วงประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วก็คือ มาอยู่ที่ เยอรมันนะครับแล้วก็คงทราบกันเลยเนาะช่วงโควิดนะครับก็ไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามประเทศไปไหนต่อไหนได้สะดวกก็ขาดการติดต่อนะครับกับคนที่บ้านที่ฝรั่งเศสไปก็ต้องเผชิญหน้ากับปัญหาตรงนี้นะครับแต่ว่าโดมก็บอกว่าเอาล่ะอย่างน้อยนะครับ พอ พ้นจากช่วงฟุตบอลโลกที่ผ่านมานะครับโดมก็เล่าว่าในฐานะที่เขาเป็นแฟนบอลบาเยิร์นนะครับก็เห็น ปาวารู้สึกสดชื่นมากขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นนักฟุตบอลที่ เล่นฟุตบอลอย่างมีความสุขแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับไอความต้องการที่จะย้ายทีมเนี่ยนะฮะมันก็ยังคงอยู่ในความคิดของเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับเอาละครับก็เล่าโดยสังเขปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปาวาเดี๋ยวไปฟังเสียงโดมกันนิดนึงนะครับว่าหลายๆประเด็นที่โดมพูดถึงปาวานะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
เอาจริง เหตุผลหลักที่ย้ายผมว่าจะเป็นฝั่งปาวาเยอะกว่า อยู่แล้วนะเพราะว่าจริงๆปาวาแสดงท่าทีว่าอยากจะย้ายตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแล้วด้วยซ้ำ
อืม ครับ
แล้วก็ พอเข้ามาในฤดูกาลนี้เนี่ยมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้น ว่าเขาอยากย้ายเพราะว่าขนาดว่าโทมัสทูเคิลให้ความมั่นใจมากนะว่าเพราะว่าตอนที่ผมไปดูสิงคโปร์ถูกไหมมันก็จะแยกทีมซ้อมเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ปาวาจะเป็น เบอร์หนึ่งของชุดตัวจริงเสมอ
ครับ
ตำแหน่งแบ็คขวาแล้วก็ตามข่าวก็บอกว่าทูเคิลให้ความมั่นใจมากแต่ ขนาดนี้ก็ไม่สามารถที่จะ ทำให้ปาวาเปลี่ยนใจได้นะคือบาเยิร์นก็พยายามคุยหรือว่ายื่นข้อเสนอรอบใหม่ในการต่อสัญญาไปนะนักเตะชัดเจนมากว่ายังไงก็ไม่ต่อสัญญาย้ายไม่ย้ายไม่รู้นะซัมเมอร์นี้แต่ว่ายังไงก็ไม่ต่อสัญญาคือซัมเมอร์ที่กำลังอยู่ตอนเนี้ยก็มีข่าวทั้งลิเวอร์พูลแมนซิตี้ใช่ไหมแล้วก็มาถึงแมนยูไนเต็ดตอนเนี้ย
อืม ครับ อืม อือฮึ อืม
ซึ่งไม่ว่าจะที่ไหนอะดูเหมือนว่าปาวาอยากที่จะออกจากบาเยิร์นมากที่สุด หมายถึงแบบ choice ถ้าแบบมีโอกาสย้ายอะไรเงี้ยนะมันดูจะเป็นแบบนั้น
อืม
คือจริงๆปาวาอาจจะด้วยความที่ในช่วงปีก่อนเขาเป็นโรค ซึมเศร้าด้วยเขา
อืม
เคยมีสัมภาษณ์ออกมาผ่านสื่อนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟอร์มการเล่นเขา
ครับ
drop ลงไปแต่นับตั้งแต่หลังจาก บอลโลกเป็นต้นมากลับมาเล่นครึ่งฤดูกาลหลังผมว่าเขาดีขึ้นแล้วก็ดูจะโอเคขึ้นในหลายๆอย่าง ดูแตกต่างไปจากช่วงครึ่งฤดูกาลแรกหลังจากที่เขาสัมภาษณ์ที่บอกว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า
อืม ครับ ครับ
จุดที่ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันแต่ก็อาจจะไม่ใช่จุดที่ใหญ่ที่สุดอาจจะเป็นเพราะว่าการอยู่ในเยอรมันเขาอยู่มาประมาณ8ปีได้นะถ้านับรวมสตุตการ์ดบาเยิร์นนะอยู่มานานมาก ก็อาจจะต้องการความท้าทายใหม่ด้วยนะครับแต่เรื่องการเล่นเซนเตอร์แบ็กเนี่ยจริงเขาน่าจะรู้สึกอยากจะกลับไปเล่นในที่ที่เขารู้สึกถนัด มากกว่า เขาก็เลย มีการแสดงคือข่าวออกมาเป็นปีแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของการอยากเล่นเซนเตอร์แบ็กนะ คือถ้าตอนยูเลียน
อืม
นาเกลส์มันอยู่ก็พยายามใช้คำว่าไงพยายามเอาใจอยู่พอสมควร
ครับ
กับการที่ให้ไปเล่นเซนเตอร์แบ็กบ้างในบางครั้งหรือเป็นเซนเตอร์แบ็กเบอร์รองๆนะที่ไม่ได้เป็นระดับตัวจริง
อืม
นะครับ ก็คือให้เล่นอยู่บ้างนะครับ ก็พยายามประคับประคองมาแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ปฏิเสธความจริงไม่ได้ว่า ตอนนี้ พอเทียบไปเทียบมาปาวาแบ็คขวาอาจจะ work กว่า
ซึ่งจริงแล้วอีกหนึ่งตัวเลือกที่ยังตัดออกไปไม่ได้นะครับก็คือชองแคลร์โทริโบจากนีสนะครับซึ่งฟาริสฮอว์กินส์ครับผู้สื่อข่าว tier 2จาก IMC Sport ก็เป็นสื่อฝรั่งเศสระดับสูงนะครับก็รายงานว่ายูไนเต็ดได้มีการสอบถามไปยังนีสเหมือนกัน เกี่ยวกับ โอกาสในการดึงตัวโทริโบมาเสริมทีมนะครับแต่ณตอนนี้ผมรู้สึกว่าเท่าที่ ยูไนเต็ดมีความจริงจังที่สุดในการไม่ค่อยติดต่อหรือว่าค่อยสอบถามข้อมูลหรือว่าค่อยเจรจาไปเนี่ย ทุกอย่างมันอยู่ที่ปาวาและโตดิโบแต่จาก กระแสข่าวและทางข่าวตอนนี้มันค่อนข้างจะเอียงไปทางปาวามากกว่านิดหนึ่งแต่ว่าในตลาดซื้อขายนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่สำคัญที่สุดนะครับยูไนเต็ด น่าจะต้องมีเซนเตอร์แบ็กหรือ เซนเตอร์แบ็กที่เล่นฟูลแบ็กได้ด้วยนะครับมาแทน แฮร์รี่แม็กควายนะครับแต่ว่าสุดท้ายจะเป็นใครก็ต้องมารอตามกันแต่ จากรายงานของโรมาโน่นะครับ กองหลังดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลก ต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหลายคนมองอย่างไรกับปาวานะฮะบางคนก็ชอบนะครับบางคนก็อาจจะเชียร์โทริโบมากกว่านะครับอันนี้ก็สุดแล้วแต่จริงๆเนี่ยโรมาโน่พูดถึงชื่อเอ็ดมอนด์แท็ปโซบากองหลังของเลเวอร์คูเซ่นมาด้วยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปหลักๆนี่คือ2คนเลยก็คือปาวากับโทริโบสุดท้ายก็อยู่ที่หลายท่านชอบใครแต่สำคัญที่สุดครับ <laughs> ยิ่งกว่า แฟนๆอย่างเราชอบใครอยู่ที่จะเจรจากับใครได้และเทนฮากจะเลือกใคร มาเสริมทีมนะครับทุกท่านมองอย่างไรกับปาวาครับมองอย่างไรกับสิ่งที่ โดโมนะครับ ให้ข้อมูลกับพวกเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามโดโมด้วยนะครับในเพจแล้วก็ช่องกรอบเขตโทษฝากติดตามน้องได้แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มานะครับคุณมองอย่างไรกับเบนจาแมงปาวานะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ